กดเนี่ย มึงลง
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมลงไปก่อน เอาแรงจ้ะ มากเลย
ก็โอเคครับ โอเคครับ ไอ้บอสเดี๋ยวผมจะมาถอด ผานหลังให้ดูเดี๋ยว มึงรออยู่ตรงนั้นแหละมึงรออยู่ตรงนั้น วันนี้ว่าตากล้องผมจอดหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วย
เอา
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะค้ำไว้เลยนะ ค้ำไปเลยครับแล้วก็เราลงจาน ได้ นะเราก็ถอดได้เลย นี่ครับ เนี่ยตัวนี้นะ นี่ครับได้มาแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวตรงกลางหัวต้นนะ ตอนยิบอันตรงกลางกันนะ ไว้ว่า บี อยากจะบีทั้งมือเลย จะบีทั้งมือเลย ไอ้ยังก็ เดี๋ยวเราจะไปใส่โรตารี่แล้วก็เราจะไปปั่นนากันนะเดี๋ยวจะรอดูคลิปปั่นนาได้เลยนะครับทุกคน แน่ เราก็เลื่อนรถไปหน้าได้เลย ไป ก็โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ ถอดเสร็จเรียบร้อยครับเราก็เดินรถไปหน้าได้เลยนะครับเรียบร้อย ก็เดี๋ยวผมจะถอดฝาหน้านะครับแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยวไว้ทำคลิปอื่นๆนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ตอน คลิปปั่นนาครับโอเคครับตอนเย็นครับไปปั่นนา ผมขอ ถอดฝาหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาไอ้นั้นออกมาแล้วก็เอาฝาหน้าลง โอเคครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe เพื่อ ไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกัน ฮะ ไว้เจอกันใหม่ ตอน ปั่นนาดีกว่านะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะใส่โรตารี่นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
เอาไปย้อนเดินมา